นิทานอีสปเรื่องนกฮูกกับช้างณป่าอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่งมีนกฮูกและช้างเป็นเพื่อนรักกันและอาศัยอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งนกฮูกนั้นเป็นสัตว์ที่เฉลียวฉลาดส่วนช้างป่านั้นมีพละกำลังมหาศาลทำให้ทั้งสองช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ วันหนึ่งช้างออกไปหาอาหารอย่างเช่นทุกวันมันได้พบกับเหล่าปีศาจร้ายที่กำลังเดินทางเข้ามาในป่าเพื่อที่จะตามหาช้างป่าสักเชือกกลับไปให้พระราชาพอดี เหล่าปีศาจทั้งหลายจึงดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบกับช้างป่าเชือกนี้จึงได้จับตัวช้างป่ากลับพระราชวังหมายจะให้พระราชากิน พวกท่านจับตัวข้าเพราะเหตุใดกัน ช้างป่าเอ่ยถามเหล่าปีศาจร้ายขณะที่ตนกำลังถูกพาตัวกลับไปที่พระราชวังหนึ่งในปีศาจร้ายจึงพูดขึ้นว่า พระราชาของพวกข้าฝันว่าได้กินช้างข้าเลยจะทำให้ฝันของพระราชาเป็นจริง ช้างพูดว่า หากเป็นเช่นนั้นขอให้ข้าได้ไปพบกับเพื่อนรักเก่าของข้าเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ ข้าสัญญาว่าจะกลับมาหาพวกท่านและจะยอมให้พวกท่านจับข้าไปให้พระราชากิน ปีศาจตอบไปว่า หากเจ้ารักษาสัจจะข้าก็จะยอมให้เจ้าไปบอกลาเพื่อนเก่าของเจ้าก็ได้ ข้อตกลงระหว่างช้างป่าและเหล่าปีศาจเป็นไปได้ด้วยดี เพราะช้างป่าสัญญาว่าจะกลับมาให้ราชาของเหล่าปีศาจกินพวกเหล่าปีศาจจึงยอมปล่อยตัวช้างป่าให้ไปพบกับเพื่อนเก่าหรือนั่นก็คือนกฮูกนั่นเอง เมื่อช้างป่าได้พบนกฮูกจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้นกฮูกเพื่อนรักได้ฟังนกฮูกพูดขึ้นว่า ขอให้ข้าได้ไปเป็นเพื่อนแล้วจะคิดหาทางช่วยเจ้าเอง ทั้งสองเดินทางกลับเข้าไปในป่าลึกอีกครั้งเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเหล่าปีศาจเมื่อเห็นฝูงปีศาจกำลังชุมนุมกันอยู่นกฮูกผู้เฉลียวฉลาดจึงออกอุบายในการช่วยเหลือช้างเพื่อนรักโดยการสร้างกระพือปีกบิดขี้เกียจทำทีว่าตนเองเพิ่งตื่นนอนก่อนจะพูดขึ้นว่า เมื่อกี้ข้าได้ฝันแปลกมากจริงๆในฝันนั้นข้าได้แต่งงานกับราชินีแห่งปีศาจดังนั้นข้าคงจะได้แต่งงานกับนางจริงๆไหนราชินีแห่งปีศาจอยู่ที่ไหนกัน พวกปีศาจได้ยินเช่นนั้นจึงคัดค้านเสียงดังว่า เจ้าไม่สามารถแต่งงานกับราชินีของพวกข้าได้เพียงเพราะความฝันอย่างโง่ๆหรอกนะ นกฮูกจึงรีบตอบอย่างรวดเร็วทันทีทันใดว่า ถ้าข้าไม่สามารถทำให้ความฝันของข้าเป็นจริงขึ้นมาได้ ก็แล้วราชาของพวกเจ้าจะสามารถทิ้งกลานที่จะกินช้างได้อย่างไร เพราะราชาของพวกเจ้าก็เพียงแค่ฝันว่าได้กินช้างเท่านั้นเอง ถ้าราชาของพวกเจ้ายังยืนยันว่าจะกินเพื่อนของข้าให้ได้ ข้าก็จำเป็นจะต้องยืนยันที่จะแต่งงานกับราชินีของพวกเจ้าให้ได้เช่นกัน ปีศาจร้ายรู้สึกงุนงัน จนกระทั่งไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี ดังนั้นพวกปีศาจร้ายจึงได้ปล่อยให้นกฮูกและช้างกลับไปบ้านได้ และนี่คือวิธีที่นกฮูกได้ช่วยชีวิตช้างป่าเพื่อนรักนั่นเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการคบบัณฑิตผู้มีปัญญาเป็นเพื่อนย่อมช่วยให้พ้นภัยได้